ยังไงในการทำธุรกิจเห็นไหมครับ ก็เอาเป็นว่าวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งพูดง่ายๆหมายความว่าเราก็ต้องมีส่วนในการช่วยบริษัทมั่งเหมือนกันเรามีรายได้ในการทำธุรกิจใช่ไหมครับเราก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งมาซื้อรักษายอดกับตัวเองคนละ 1,000 คะแนนเยอะไปไหมครับ 1,000 คะแนน ทุกคนทุกตำแหน่งเท่ากันไม่ว่าจะเป็น Member Distributor Gold หรือ Diamond คนละ1,000 คะแนนเท่ากันหมายความว่าไงยอดสั่งซื้อเนี่ยนะครับ ส่วนตัวครบ 1,000 คะแนน เราซื้อตัวเองด้วยนะและที่สำคัญคือใต้องค์กรเราทุกคนที่ซื้อคนละ1,000 คะแนนที่ทำเป็นธุรกิจนะครับหน้าที่คือเอาละถึงสิ้นเดือนฉันต้องซื้อกับตัวเอง 1,000 คะแนนทุกคนใต้องค์กรเราที่ซื้อคนละ1,000 คะแนนเนี่ยทุกคนนะครับเราซึ่งเป็นผู้แนะนำอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับข้างล่างเราเนี่ยซื้อทุกคนเราได้อีก 5% ลึกลงมา 20 ชั้นโครงสร้างเป็นแบบนี้โครงสร้างในแผน binary เป็นอย่างนี้เรามีซ้ายมีขวาเห็นไหมครับ2ทีมทีมซ้ายทีมขวา แล้วทีมซ้ายทีมขวาเนี่ยทุกคนทำเป็นธุรกิจได้ลงมาเรื่อยๆนะทุกคนซื้อคนละ1,000 คะแนน1,000 คะแนนเราได้รับอีก 5% ลึกลงมา 20 ชั้นนับก่อน 20 ชั้น 5% เราได้อีกคนละ50 บาท เห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดบังเอิญเรามีข้างเดียว ทางนี้ไม่มีคนทำงานคือเราไม่มีรายได้จากค่าจับคู่เลยในเดือนนึงเนี่ยจับคู่ฉันไม่ได้เลยสักสตางค์แดงเดียวนะแต่มันมีแบบนี้ก็คือหมายความว่าเรามีสมาชิกข้างเดียวเราก็ได้รับนะครับ matching bonus ในข้างนี้แล้วเราก็ได้รับ MTA เนี่ยลึกลงไป 20 ชั้นจากข้างเดียวนี้เช่นเดียวกันโครงสร้างเป็นแบบนี้นะครับในการทำธุรกิจก็คือหมายความว่าทุกคนเริ่มต้นจากตัวเองกินดีใช้ดีก็บอกต่อขยายเครือข่ายไปเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเห็นไหมจาก1แตก2 2แตก4 4แตก8ไปเรื่อยๆเพราะทุกคน1คนขยาย2สาย1คนขยาย2สายแบบนี้สมาชิกอันนี้เราไม่เรียกชั้นลูกแล้วเรียกเป็นชั้นที่1มีสมาชิกติดตัว2คนชั้นที่2มี4ชั้นที่3มี8ชั้นที่4มี16ไล่ลงไปแบบนี้จนกระทั่งครบ20ชั้นเห็นไหมครับเอาง่ายๆครึ่งทาง10ชั้น10ชั้นเราจะมีสมาชิกใต้องค์กรเราประมาณ1,000กว่าคน10ชั้นนะ และถ้า1,000กว่าคนเราเนี่ยนะครับทำเป็นธุรกิจรักษายอดทุกคนคนละ1,000คะแนนเราได้คนละ50บาททุกคนหมายความว่าเราจะมีรายได้เป็นประจำทุกเดือนเดือนละประมาณ 50,000 กว่าบาทถ้าทุกคนรักษายอด เอาแค่ครึ่งทางนะ10ชั้นแต่ถ้าเราทำต่อไปขยายองค์กรต่อไปเรื่อยจนกระทั่งครบ20ชั้นเราจะมีสมาชิกใต้องค์กรเราประมาณ2ล้านกว่าคน และถ้า2ล้านกว่าคนเนี่ยรักษายอดทุกคนคนละ 1,000 คะแนนเราก็ได้รับค่า MTA เนี่ยทุกคนนะครับคนละ50บาทเป็นเงิน แบบนี้ตามทฤษฎีที่มันจะเกิดขึ้นถ้ามันแตกแบบ 100% เห็นไหมครับ แตกแบบ 100% แต่ในการทำธุรกิจเนี่ยมันคงเป็นไม่ได้นะครับที่ทุกคนจะแตก 100% และทุกคนจะมานั่งรักษายอดทุกคนทำเป็นธุรกิจทุกคนก็เอาเป็นว่าง่ายๆเนี่ยเราทำไป3เดือน6เดือนผมว่าไม่เกินปีนึงนะครับคิดง่ายๆเลยนะเรามีสมาชิกใต้องค์กรเราเนี่ยสัก500คนอยู่ใต้เราเนี่ยทำเป็นธุรกิจ500คนเนี่ยนะครับผมว่าน้อยมากนะ ในการทำเครือข่ายเอาเป็น500คนเนี่ยมุ่งมั่นในการทำธุรกิจมีรายได้เกิดขึ้นทุกคนทุกคนก็ซื้อคนละ1,000 PV เราก็ได้รับคอมมิชชั่นคนละ50บาททุกคน500คนคนละ50บาทเป็นเงินเท่าไหร่ครับ เดือนละ 25,000 สบายๆได้ทุกเดือน น้อยสุดแล้วนะครับนี่คิดให้น้อยสุดแล้ว500 คนนะครับอย่างตัวเองนี่มีสมาชิกใต้องค์กรทุกวันนี้นะครับประมาณ 6,000 คนได้ 6,000 คน ลองคิดดูนะครับ MTA ได้เท่าไหร่ต่อเดือน เพียงแค่เราไปบอกเขาว่าเนี่ยเรามาเจอธุรกิจตัวหนึ่งแบบนี้สิน